สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ตอนนี้เราอยู่ที่พะเยานะคะ
หนาว
ตอนนี้เวลา9 โมงเช้าค่ะ ออกไปตลาดนะคะ
หนาวมาก
นั่งรถ
สวัสดี
เย้ อากาศหนาวค่ะ เย็นนะคะ ประมาณ10 กว่าองศาค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปหาของกินค่ะโทยะโทยะกินอะไรคะปลาไข่พะโล้ไหมคะ
ถ้าไม่มีของกินเราก็อยู่ไม่ได้ รู้ไหม
อากาศก็จะเย็นๆหน่อยนะคะเพราะว่าหนาว
รู้สึกไหมว่าหนาว
เออ
ยังไม่หนาว พวกดูดิแล้ว
อากาศดีเวอร์
หนาวอ่ะ
<laughs>
เออไหนหนาว
โอ้ย น้องปอยค่ะ
อ่า
สนุกไหมคะลูก
สนุก
สนุก ไม่พูดไม่พอเลยอะค่ะลูก
สนุกตายแล้วนะ ยายไม่สนุกเลยยายหนาว
<laughs> โทยะครับ
ตัวยังไม่หนาวเลย
โทยะหนาวไหมครับจับน้องด้วยจับน้องด้วย
ตัวยังบอกว่าตัวยังไม่หนาว ก็หนูหนาว
จับน้องด้วยค่ะ โอบเอวน้องด้วยค่ะงั้นแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ